อยากจะบอกว่ามีข่าวดีนะคะ มาอัปเดตให้กับทุกคนฟังค่ะ รวมนะคะอยู่ในแพ็กเกจของ Google Workspace ค่ะ นั่นหมายความว่า Google Workspace นะคะในทุกๆ SKU นะคะหรือทุกๆแพ็กเกจจะได้ในส่วนของตัวที่เป็น ไปค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าข่าวดีนั้นคืออะไร ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะสำหรับโอกาสดีๆวันนี้นะคะ มาพบกับรายการ Opportunity รายการที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ง่ายๆจาก AppSheet ด้วยมือคุณค่ะ อยากจะบอกว่ามีข่าวดีนะคะ มาอัปเดตให้กับทุกคนฟังค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าข่าวดีนั้นคืออะไร ไปดูกันเลย สำหรับข่าวดีนั้นก็คือ ตัวที่เป็น AppSheet นะคะ AppSheet Core อยู่ในแพ็กเกจของ Google Workspace ค่ะ นั่นหมายความว่า Google Workspace นะคะในทุกๆ SKU นะคะหรือทุกๆแพ็กเกจจะได้ในส่วนของตัวที่เป็น AppSheet Core ไปค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace นะคะ Business Starter Business Standard นะคะ แล้วก็ Business Plus ค่ะ รวมถึงตัวที่เป็น Enterprise ด้วยนะคะ ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น Enterprise Starter Enterprise Standard นะคะ Frontline นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น Google Workspace for Education Standard ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ใช้ในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace Enterprise Plus แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace for Education Plus นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ มีในส่วนของตัวที่เป็น AppSheet Core อยู่แล้ว สามารถใช้งานต่อได้เลยค่ะ แต่หนึ่งข้อสำคัญนะคะสำหรับในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace ทุก SKU นะคะ ที่จะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น AppSheet ทุกท่านนะคะ จะต้องมีการ Verify Domain กันก่อนค่ะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ ห้ามลืมกันเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับวิธีนะคะเช็คง่ายๆสำหรับองค์กรที่ใช้งานตัวที่เป็น Google Workspace อยู่แล้วนะคะ สามารถเข้าไปที่ appsheet.com นะคะ และคลิกเข้าไปในส่วนของตัวที่เป็น Account นะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีบอกนะคะว่า AppSheet ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน ถ้าเกิดยังขึ้นว่าตัวฟรีอยู่นะคะ ก็แสดงว่าตัวที่เป็น AppSheet Core ที่ bundle มาจากตัวที่เป็น Google Workspace เนี่ยยังไม่มานะคะ แต่สำหรับใครที่ขึ้นแล้วนะคะ มันจะเขียนว่า Core วงเล็บ Google Workspace ค่ะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะ ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace Admin Console นะคะ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของ Admin สามารถเปิดดูได้นะคะว่าตัวที่เป็น AppSheet เนี่ยขึ้นหรือยัง แล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยว่า OU ไหนนะคะ หรือ User กลุ่มไหนที่จะสามารถเข้าใช้งานตัวที่เป็น AppSheet ได้ค่ะ รวมถึงนะคะในเรื่องของการตั้งค่า policy ต่างๆ บน AppSheet นะคะ ในส่วนของ Admin บน Google Workspace นะคะ สามารถตั้งค่า policy ต่างๆ ได้นะคะ บนหน้า Admin Console ค่ะสำหรับองค์กรไหนนะคะที่มีการใช้งานตัวที่เป็น Google Workspace อยู่นะคะ ตามแพ็กเกจข้างต้นที่เน็ตบอก อย่าลืมมาลองเล่นกันนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ และหากใครที่มีความสนใจในเรื่องของการใช้ AppSheet นะคะ ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน แต่ไม่ได้มีพื้นฐานนะคะ สามารถติดตามเราได้ในรายการ Opportunity นะคะ จาก EP ก่อนๆเน็ตมีสอนในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ใครที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันโดย AppSheet เนี่ยสามารถดูคลิปวิดีโอและทำตามไปได้เลยค่ะ และหากองค์กรไหนนะคะ ยังลังเลที่จะใช้งานตัวที่เป็น Google Workspace อยู่นะคะ มาใช้กันเถอะค่ะ เพราะในส่วนของตัวที่เป็น Google Workspace เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำงานแบบ collaboration ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานภายในองค์กรดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกระดับในเรื่องของการทำงานค่ะ และในส่วนของตัวที่เป็น security รวมถึงความสามารถต่างๆ บน Google Workspace นะคะ รับรองว่าจะเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน และประสบการณ์ดีๆ ให้กับผู้ใช้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ องค์กรไหนสนใจในเรื่องของการ training AppSheet นะคะ อยากให้บุคลากรภายในองค์กรเนี่ยมี skill ในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันโดย AppSheet นะคะ สามารถติดต่อทางบริษัท Tangerine ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Opportunity นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ช่อง Tangerine สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ